อ่ะ <coughs> มาครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเอ่อเปิดกล่องท่อของ SC ของแดงสายสี่นะครับผม นะครับ ก็จะเป็นข้างหลังก็จะมีแดงสายสี่คือแบบว่า เขาจะทำแบบว่า ไอ้นี่เลยนะแพ็กเกจ product เขา โคตรหรูเลยนะ คือแบบว่าดูดีที่สุดในท่อทั้งแทบจะทั้งหมดที่นี่แหละ ไม่รวมอาคารนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ กล่องจริงๆอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีคนซื้อเนี่ย ผมจะไม่เปิดนะ <laughs> เพราะว่าเขาจะใส่กาวใส่อะไรอย่างนี้มานะครับผมแล้วก็ ผมจะไม่เปิดให้ดู แต่อันนี้อันนี้คือมีคนซื้อหมดแล้วเพราะว่า SC มาแป๊บเดียว สิบห้าใบมาสามวันหมดแล้วนะครับผมอ่านะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ นะครับ เปิดมาก็จะเป็น นี้ครับผม พวก พวกคอท่อนะครับ พวกคอท่อก็จะใส่มาอย่างนี้เลยนะครับ ใส่มาอย่างนี้เลยห่อมาทุกอันนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว ทีนี้ตัวท่อนะครับ ตัวท่อเขาจะแพ็คมาอย่างนี้เลย คือแบบว่าแม่งโคตรจะกันกระแทกผมบอกเลย แต่ทาง พี อาร์ ทู เขาก็กันกระแทกเหมือนกัน <laughs> พี อาร์ ทู นี่สุดจัดนะครับห่อมาอย่างสุดเลยนะครับ โอเค ทีนี้ โอ้โห มีมีดเอามาเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า ว่าเขาแพ็คมาไงนะ นี่เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ นะครับ คือเขาแพ็คมาอย่างดีอะ กล่องมันก็เก็บไว้ได้นะ สวยดีผมว่า กล่องเขาสวยดี คุณต้องแกะตรงไหนต่อวะเนี่ย โอเค เปิดมาอย่างนี้ปุ๊บ นะครับ โอเค ได้ละ นี่ก็คือจะเป็นอย่างนี้เลย ท่อเปิดออกมานะครับ เปิดแค่นี้ก็แล้ว เดี๋ยวผมต้องแพ็คส่งให้ลูกค้าอีกนะครับ ก็นี่เลย เป็นตัวท่อมามีพวงกุญแจด้วยนะ นี่ พวงกุญแจแดงใสสี่สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับ ครบนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูข้างในเลย ว่าเป็นไง อันนี้เขาเรียกเรียกว่า คือมันเป็นไทเทเนียม full ไทเทเนียมด้านนะ เขาเรียกสีดาผมว่าตลกตลกดีไหม สีสีดา สีดา นะครับ โอเค ครับอีกนะครับ ระวังโดนตัวเนื้อท่อนะครับ ก็จะมีพวกพวงกุญแจสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แกะมาครับผม แกะออกเรียบร้อยนะครับ พวกนี้คือแบบ ผมว่าที่เขาแพงอาจจะแพงเพราะแพงงานแพ็คด้วยป่าวะ <laughs> แพ็คเหนื่อยนะกว่าจะได้อย่างเงี้ย นะครับ โอเค เปิดออกมาก็ นี่ครับผมโอ้โหท่อแม่งโคตรสวยนะครับ สวยผมว่าสวยมากๆท่อ SC เนี่ยสวยมากๆเลยผมบอกให้ นะครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้อีกนะครับ ผมขออนุญาต แกะนะครับ โอเค อย่างงาม นะฮะดูนี่อย่างงาม นะครับไม่ได้เป็นไทเทเนียมแท้นะครับดูนี่ เป็นอันนี้คือไม่ใช่เป็นเลเซอร์ธรรมดานะคือมันกินเนื้อกัดเนื้อเข้าไปคือแบบมันสวยอะสวยมากนะท่อดูดิดูดิเออโอ้โห อย่างงามอะผมบอกเลยนะครับ คอก็ อ่ะเอาให้ดู คอ อ่าอันนี้ผมแกะมาแล้วเพราะว่าต้องต้องมาทำเซ็นเซอร์นะครับเพราะว่าตัว สองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับตรงตรงปล่องกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลดเสียงลดเสียงไม่ต้องแกะหรอกนะครับท่อที่มีลดเสียงก็คือจะดีหน่อยตรงที่แบบว่าเออสมมุติว่าซื้อไปแล้วแบบ แม่หรือเมียนะครับที่บ้านรำคาญเราก็ใส่เข้าไปมันก็จะแบบเออได้ไม่มีปัญหานะฮะ เพราะบางเพราะว่าในกลุ่มก็ขายท่อ ยี่ห้อดังๆหลายคนเพราะว่าเมียไม่โอเคนะครับ นะฮะเมียไม่เข้าใจนะครับ นี่ครับผม นี่สปงสปริงเขาจะมีสองตอนนะฮะ ดูดิคือแม่งโคตรงามอ่ะเนี่ยนะครับก็จะเป็นต่อแบบนี้ ก็ต่อต่อเข้ากันอย่างเงี้ยและนี่ก็เข้าปลายอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหสวยสวยงามนะผมว่านะครับผม ก็ประมาณนี้ท่อ SC ถ้าสั่งทำเนี่ยเนี่ยคือถ้าสั่งเนี่ยนะครับส่วนมากของก็จะขาดกันแต่ว่าที่ผมก็ มีเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่ไม่ฟิกคือคือจะรับปากไม่ได้ว่าช่วงไหนของจะมีช่วงไหนของจะขาดอะไรอย่างเงี้ยก็ลองลองทักมาดูแล้วกันนะครับก็ใบหนึ่งเนี่ยผมขายอยู่ถ้าเป็นตัวสองพันสิบเจ็ดถึงสองพันยี่สิบก็จะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นตัวไอ ตัวที่มันต้องตัวสองพันยี่สิบเอ็ดมันจะต้องมีเซ็นเซอร์ก็จะแพงกว่ากันห้าร้อยก็คือ สองหมื่นสองพัน นะครับผมก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะแต่ก็ทักเข้ามาก่อนว่าว่ามีของหรือเปล่าเพราะสีนี้มันจะหายากมากถ้าเป็นตัวตัวสีเงาหรือ สีพวกสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะ ของก็จะมีเรื่อยๆนะครับแต่ตัวนี้มันจะหายากนะครับผมก็ใครที่นะครับอยากได้นะก็ทักเข้ามาดูนะครับผมตอนนี้ของยังยังมีอยู่นะเพราะว่า อันน่าจะมีเหลือกี่ใบสี่ห้าใบมั้งไม่รู้ว่ะลองลองดูแล้วกันลองทักเข้ามาดูแต่ก็จะมีมาเติมให้เรื่อยๆนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับผมบ๊ายบาย